มีหนวดหลายเส้นเลื้อยออกมาจากบาดแผลของผู้ชาย เพื่อตรวจสอบหนวดเหล่านั้น เธอพยายามดึงมันออกมาจากข้างใน แต่ทันใดนั้นแขนก็ปูดขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ โอ้พระเจ้า มีอะไรอยู่ในแขนฉัน เมื่อเห็นแขนมีอาการผิดปกติ เขาก็ใช้กรรไกรกรีดผิวหนังของตัวเองทันที พบว่ามีเนื้องอกสีดำอยู่ข้างใน เพื่อดึงมันออกจากข้างใน ผู้ชายเริ่มใช้มือดึงตะปูออก ดึงเนื้องอกออกมาอย่างแรง เซียวเป่ามอง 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 หลังจากที่ดึงเนื้องอกออกจากแขนแล้ว เขารีบครอบมันไว้ทันที เขาได้รายงานสถานการณ์ที่ตัวเองพบเจอ ให้กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพืชชื่อดัง เมื่อเขาถามว่านี่คือต้นไม้ชนิดไหน อาจารย์กลับตอบอย่างประหลาดใจว่า แอนโทนีนั่นไม่ใช่พืช หมายความว่าอย่างไร ภาพที่คุณส่งมานะ มันไม่ใช่พืชแต่มันคือลูกสัตว์กินเนื้อ ชายหนุ่มไม่สามารถระงับความอยากรู้ในใจได้อีกต่อไป เขารีบวิ่งออกจากสตูดิโอของเขา เพื่อต้องการไปซื้อเนื้อสัตว์มาทดลอง เห็นลูกชายของเขายังคงอยู่ในห้อง น้องบ่าวเงียบๆเขาก็รีบเตือนว่าอย่าไปที่สตูดิโอ แล้วเขาก็รีบออกจากห้องไปอย่างเร่งรีบ แต่เมื่อเขากลับมาถึงบ้านอีกครั้ง พบว่าที่จอดรถของตัวเองถูกเพื่อนบ้านแย่งไปอีกแล้ว ชายหนุ่มผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ ต้องการให้เขาย้ายรถออกไป แต่เด็กหนุ่มดื้อดึงไม่ยอมฟังเลย เห็นเพื่อนบ้านทำตัวเอาแต่ใจแบบนี้ ชายหนุ่มเลยหยิบเหล็กจากในรถออกมา แล้วต่อหน้าเด็กชาย ก็ทุบกระจกรถเขาแตก คุณบ้าไปแล้วเหรอ อาจเป็นไปได้นะ พ่อฉันต้องด่าฉันแน่ๆ เห็นผู้ชายคนนั้นจะทุบกระจกอีกบาน หนุ่มน้อยก็เลยยอมแพ้ทันที เมื่อเจอเพื่อนบ้านที่เอาแต่ใจขนาดนี้ เขาจึงต้องยอมขับรถออกไปอย่างว่าง่าย และผู้ชายคนนั้น เริ่มเตรียมการทดลองเนื้องอกของเขา เขาหยิบหนูทดลองที่ตายแล้ว ออกมาจากข้างในอย่างช้าๆ แล้วเริ่มวางไว้เหนือเนื้องอกเพื่อล่อ เนื้องอกก็ค่อยๆคลี่ออก เหมือนดอกไม้ที่กำลังบาน เสี่ยวเป่าถานอิง มองดูเนื้องอกที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว ซานเป่าเซินอิงชายคนนั้นก็ไม่กล้าประมาทเช่นกัน เขาทำโล่ขึ้นมาให้ตัวเอง ค่อยๆยกเนื้องอกขึ้นจากโต๊ะ เห็นว่ามันสามารถกลืนหนูตัวหนึ่งได้ในพริบตา ชายหนุ่มก็มั่นใจว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ มันคือสัตว์กินเนื้อจริงๆ เมื่อรู้ว่าเนื้องอกนี้มีอันตรายแฝงอยู่ เขาก็เก็บมันไว้ในตู้แช่แข็ง แล้วรีบวิ่งออกจากบ้านทันที ถามลูกชายว่าจะซื้อกรงสัตว์ที่ใหญ่กว่านี้ได้ที่ไหน และเตือนอีกครั้งว่าห้ามนำมันเข้าไปในห้องทำงาน แต่เมื่อค่ำคืนมาถึง เพื่อนบ้านที่กระจกรถถูกทุบในตอนกลางวัน แอบเข้าไปในบ้านของผู้ชายคนนั้น เห็นแฟนหนุ่มเตะกระจกบ้านคนอื่นแตกซานเป่าเชนเบายังคิดจะเข้าไปในบ้านของผู้ชายคนนั้นอีก แฟนสาวจึงเลือกที่จะจากไปด้วยความโมโห และแฟนหนุ่มก็ไม่สนใจคำคัดค้านของสาว ตรงเข้าห้องใต้ดินไปทันที และหลังจากที่เขามาถึงห้องใต้ดิน เขาก็เริ่มทำลายพืชพันธุ์แปลกๆที่อยู่ตรงหน้า และทำลายทุกตู้ที่เจอ แล้วเขาก็ผลักทุกตู้ให้ล้มลง เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เขายังตั้งใจจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก แต่ในขณะนี้ตู้เย็นกลับค่อยๆ เปิดออก และดึงเขาเข้าไปทันที เมื่อเห็นแฟนหนุ่มยังคงไม่ออกจากห้อง สาวน้อยก็เลยตัดสินใจปีนเข้าไป เห็นตรงหน้าที่ไม่มีแฟนหนุ่ม เธอจึงโทรหาทันที และพบโทรศัพท์ที่ถูกทิ้งอยู่บนพื้น สาวน้อยเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด เธอสามารถวางแผนที่จะออกไปจากประตูหลักเพื่อค้นหา และพบว่าในขณะนั้นประตูก็ถูกล็อกไว้แล้ว จนกระทั่งเธอกลับมาที่ห้องอีกครั้ง มือข้างหนึ่งก็ยื่นออกมาจากด้านหลัง คุณเป็นใคร เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า สาวน้อยก็เสียสติทันที ในขณะเดียวกันลูกชายของเธอเพิ่งเปิดประตูห้อง ทันใดนั้นมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเดินออกมา มันผลักเธอลงไปที่พื้นในทันที แล้วก็อุ้มหญิงสาว และค่อยๆเดินออกจากที่นี่ เมื่อหญิงสาวฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง สัตว์ประหลาดดูเหมือนกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่าง เมื่อเห็นท่าทางตกใจของหญิงสาว มันก็แสดงสร้อยคอของตัวเองออกมา เพื่อบอกว่าเขาคือแฟนของเธอ และในขณะที่สาวน้อยมองเห็นสร้อยคอ เธอจึงมั่นใจว่าแฟนหนุ่มประสบอุบัติเหตุ ปีศาจยื่นพลั่วให้กับสาวน้อย หวังว่าเธอจะใช้มันขูดเมือกออกจากตัวเอง แต่ในขณะนั้นชายหนุ่มที่หมดสติวิ่งเข้ามา เสี่ยวเป่าก็จ้องมองปีศาจที่น่าเกลียดตรงหน้า ชายหนุ่มหยิบเหล็กท่อนหนึ่งจากพื้น แล้วโจมตีปีศาจที่อยู่ข้างหน้า ชานเป่าสืบหาภาพ รีบไปเถอะขอโทษนะรีบไปซะ ต่อหน้าพลังอันยิ่งใหญ่ เด็กชายก็ถูกโจมตีล้มลงทันที เห็นได้ชัดว่ามอนสเตอร์ยังจะโจมตีเด็กชายต่อ แต่ในตอนที่เฉียดฉิว เด็กหญิงกลับปล่อยรถยนต์ที่อยู่บนหัวทำให้มอนสเตอร์ถูกทับจนกลายเป็นเลือดกระจาย มองดูเด็กชายที่ไม่รู้เรื่องตรงหน้า หญิงสาวได้บอกความจริงเกี่ยวกับตัวตนของปีศาจและรีบออกจากที่นี่ไปอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้ปีศาจที่ถูกบีบจนกลายเป็นเลือดกำลังรวบรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว จากนั้นมันก็เข้าไปสิงในรถยนต์ตรงหน้า เซียวอยู่จับเงา เซียวเป่าสืบเงา